สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้รับชมทุกท่าน ในวันนี้สำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ มีความยินดีที่ได้รับโอกาส พบกับทุกท่านในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 นี้ ใกล้ที่จะครบกำหนดการทบทวนมติกคศ.กรณีไม่มีคุณสมบัติเข้ารับการประเมินตามหลักเกณฑ์ว 13/2556 ประจำปี 2559 กันแล้วนะคะ ขอเรียนที่มาของการขอทบทวนมติกคศ.ในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากกคศ.กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์มีวิทยาฐานะหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษและวิทยาฐานะเชี่ยวชาญทุกตำแหน่ง ตามหลักเกณฑ์ว 13/2556 และตามแนวทางการพิจารณาตามว 1/2559 ที่กำหนดให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถที่จะยื่นคำขอรับการประเมินในวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2559 ที่ผ่านมา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เสนอรายชื่อผู้มีคุณสมบัติเข้ารับการประเมินไปให้สำนักงานกคศ.พิจารณาแล้ว เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2559 ที่ผ่านมาสำหรับขั้นตอนการขอทบทวนมติกคศ.ในขั้นตอนแรกสำนักงานกคศ.ได้แจ้งมติกคศ.มาเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2563 ให้ผู้ไม่มีคุณสมบัติเข้ารับการประเมินสามารถยื่นคำขอทบทวนได้ตามแบบที่กคศ.กำหนดภายใน 90 วัน นับตั้งแต่สำนักงานกคศ.มีมติแจ้งให้ส่วนราชการต้นสังกัดทราบสำหรับในขั้นตอนที่ 2 จะเป็นขั้นตอนที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แจ้งให้เขตพื้นที่การศึกษาและสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทราบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ดำเนินการเป็นรูปแบบเดียวกัน ในขั้นตอนที่ 3 จะเป็นขั้นตอนของผู้ประสงค์ยื่นคำขอทบทวนมติกคศ.อันนี้สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่จะขอทบทวนมติกคศ.สามารถยื่นคำขอทบทวนได้ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2563 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 โดยหากเห็นว่า กคศ พิจารณาแล้ว มีมติคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง ตามเอกสารหลักฐานที่เสนอไว้เดิม โดยชี้แจงเฉพาะ ประเด็นที่ไม่เป็นไปตามที่กคศกำหนด พร้อมทั้งแสดงหลักฐานเอกสารเพื่อสนับสนุนคำชี้แจง และก็ต้องรับรอง สำเนา ถูกต้องของเอกสารทุกรายการตามระเบียบงานสารบัญด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 4 จะเป็นขั้นตอนที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ พิจารณาตรวจสอบและกลั่นกรอง และเสนอรายชื่อผู้ ขอทบทวน มติกคศถึงสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกรายนะคะ พร้อมระบุความเห็นของผู้ตรวจสอบด้วยนะคะ ขณะนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการดำเนินการในขั้นตอนที่ 3 และขั้นตอนที่ 4 นะคะ ของเขตพื้นที่การศึกษาสำหรับในขั้นตอนที่ 5 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะเป็นผู้พิจารณาตรวจสอบและกลั่นกรอง เพื่อเสนอไปให้กคศพิจารณาในขั้นตอนที่ 6 ต่อไปค่ะ สำหรับผู้มีสิทธิ์ ขอทบทวนมติกคศ ขอเน้นย้ำในส่วนที่ สำนักงานกคศเคยชี้แจงและ สร้างความรู้ความเข้าใจว่าต้องเป็นผู้ที่ยื่นคำขอรับการประเมินเฉพาะประจำปีพ.ศ. 2559 และก็เป็นผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติเข้ารับการประเมินเท่านั้นนะคะ ใน 5 กลุ่มได้แก่กลุ่มที่ 1 ผู้ที่ไม่เคยยื่นคำขอทบทวน อันนี้กรณีที่ได้รับมติจากกคศแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ยื่นคำขอทบทวน อันนี้ก็สามารถยื่นได้นะคะ กลุ่มที่ 2 จะเป็นผู้ที่เคยยื่นคำขอทบทวนแล้ว และกคศแจ้งมติแล้ว อันนี้ก็สามารถที่จะยื่น ขอทบทวนมติกคศได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลุ่มที่ 3 จะเป็นผู้ที่เคยยื่นคำขอแล้ว แต่กคศยังไม่ได้แจ้งมติ กลุ่มนี้ คงไม่ต้องรอจนกคศแจ้งมตินะคะ สามารถที่จะยื่นคำขอ ทบทวนมติกคศได้อีกครั้งหนึ่งตามแบบที่กคศกำหนด กลุ่มที่ 4 จะเป็นกลุ่มที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ถึงปีพ.ศ. 2562 นะคะ กลุ่มที่ 5 จะเป็นกลุ่มผู้ที่เปลี่ยนตำแหน่ง เป็นสายงานเดียวกัน อันนี้ก็จะ เช่นตำแหน่งสายงานบริหาร สถานศึกษา เดิมเคยดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เปลี่ยนเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการ สถานศึกษา สายงานบริหารการศึกษา เดิมดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเปลี่ยนเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะกรณีนี้ก็สามารถที่จะยื่นขอทบทวนได้เช่นเดียวกันนะคะ ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้สำรวจข้อมูลของผู้มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอทบทวนมติกคศ กรณีไม่มีคุณสมบัติเข้ารับการประเมินประจำปี 2559 โดยมีข้อมูล ดังนี้นะคะ สายงานการสอนจำนวน 1,473 ราย สายงานบริหารสถานศึกษา จำนวน 2,561 ราย สายงานบริหารการศึกษาจำนวน 358 ราย และสายงานนิเทศการศึกษาจำนวน 97 ราย รวมทั้งสิ้น 4,489 ราย โดยแยกเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ จำนวน 256 ราย วิทยาฐานะเชี่ยวชาญจำนวน 4,233 ราย ซึ่งในส่วนนี้เป็นภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะต้องบริหารจัดการให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะคะเพื่อเสนอไปให้กคศ. พิจารณาและเพื่อ เป็นการ รักษาสิทธิประโยชน์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่านนะคะคราวนี้ในส่วนของภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษที่จะต้องดำเนินการในขณะนี้ คือจะต้องจัดส่งเอกสารหลักฐาน มาเพื่อประกอบการพิจารณา โดยมี เอกสารที่จะต้องส่งให้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณาในวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 ประกอบด้วย อันแรกเลยก็คือหนังสือนำส่งจากเขตพื้นที่นะคะจำนวน 1 ชุด อันที่ 2 คือสรุปจำนวนผู้ยื่นคำขอทบทวนมติกคศ.อันนี้เป็นตามแบบของสพฐ.1นะคะจำนวน 1 ชุด อันที่ 3 จะเป็นบัญชีรายชื่อผู้ยื่นคำขอทบทวนมติกคศ.แบบสพฐ.2นะคะจำนวน 1 ชุดเหมือนกันนะคะ ในข้อ 2 และข้อ 3 นี้ก็จะ ตามตารางที่ทางสพฐ.กำหนดให้นะคะ ก็แยกในส่วนของสายงานตำแหน่งและก็วิทยาฐานะนะคะ ในรายการที่ 4 จะเป็นแบบคำขอทบทวนมติกคศ.อันนี้จะเป็นของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาทุกรายนะคะ ที่ยื่นคำขอทบทวน อันนี้จะเป็นไปตามแบบของกคศ.นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละรายจะต้อง ส่งมารายละ 2 ชุดนะคะ เอกสารที่ 5 จะเป็นแผ่นซีดีรอมนะคะ ตรงนี้จะขอให้ บันทึกเป็น PDF นะคะรายละ2แผ่นต่อรายนะคะ รายการที่ 6 จะเป็นสำเนากพ.7 หรือกคศ16 อันนี้ก็จะเป็นรายละ 1 ชุดนะคะ และลำดับที่ 7 จะเป็นแผ่น CD-ROM นะคะอันนี้ก็ขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ จัดส่งข้อมูลตามข้อ 2 และข้อ 3 บันทึกเป็น Excel นะคะจำนวน 1 แผ่นนะคะเพื่อ ส่งให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณาต่อไปค่ะคราวนี้ในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์วิกฤต โควิด -19 นะคะ ซึ่งทุกคนจะต้อง เว้นระยะห่างทางสังคมจึงขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต ตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนถูกต้อง และ จัดส่งหนังสือผ่านทางระบบออนไลน์มาที่เจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมประสานการบริหารงานบุคคล สำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเขตของท่านนะคะจะดูแลในส่วนตรงนี้นะคะ พร้อมกับจัดส่ง เอกสารหลักฐานทุกรายการผ่าน ทางไปรษณีย์อีกทางหนึ่งนะคะ ปิดท้ายด้วยภาพผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ของผู้ขอรับการประเมินที่ยื่นคำขอ ตามหลักเกณฑ์ว 13/2556 ประจำปีพ.ศ. 2559 ขอส่งกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านสวัสดีค่ะ